ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ บี เอ็น เอ็กซ์ ทู นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับเงินฟรีเข้า True Money Wallet นะครับผมแบบไม่ต้องลงทุนนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับผมดูคลิปนี้ให้จบอย่างละเอียดนะครับผมสอนนะครับผมอย่างละเอียดทุกขั้นตอนเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับเงินฟรีกันนะครับผมเป็นซองเปา True Money Wallet นั่นเองนะครับนี่นะครับผมต้องมีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับสำหรับนะครับผมการรับเงินนะครับผมทำตามผมได้เลยนะครับอย่างแรกนะครับผมมากดเพิ่มเพื่อนด้านบนนะครับผมตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับก็มากดตรงนี้นะครับผมค้นหานะครับที่เป็นรูปแว่นขยายกดไปเลยนะเสร็จแล้วนะครับผมก็มาใส่นะครับทุกคนจำแล้วก็พิมพ์ตามนี้นะครับผม แอดแบบนี้นะครับ ห้า ห้า สี่ I C M Y แล้วก็ Z พิมพ์ตามนี้นะครับให้ครบทุกตัวนะครับทุกคนก็สามารถพิมพ์ตามนี้นะครับผม stop ไว้หรือว่าจะเขียนไว้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็มากดค้นหาด้านล่างนะครับผมตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปแว่นขยายกดไปเลยนะครับจะเห็นนะครับผมแชท True Money Wallet ตรงนี้นะครับกดที่คำว่าแชทไปเลยนะครับผม นี่นะครับผมหลังจากที่เราเพิ่มเพื่อนมาแล้วนะครับผมมันก็จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะครับสำหรับใครที่ไม่ขึ้นก็สามารถพิมพ์อะไรไปก็ได้นะครับพิมพ์สวัสดีก็ได้นะครับสำหรับไลน์นี้นะครับผมก็เป็นไลน์นะครับผมสำหรับการสุ่มแจกนะครับผมซอง Wallet ฟรีของช่อง บี เอ็น เอ็กซ์ ทู แล้วก็ บวร เอ็กซ์ ทู นั่นเองนะครับทุกคนต้องดูคลิปที่สอนให้จบเพราะในคลิปทุกจะบอกทุกอย่างไว้หมดแล้วห้ามกอคลิปเด็ดขาดใครกอคลิปก็ถือว่าพลาดเองแล้ว keyword จะเปลี่ยนใหม่ทุก อี พี นี่นะครับผมก็สามารถอ่านได้นะครับก็คือนะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนบอก keyword นะครับให้ทุกคนมาพิมพ์ที่ช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับผมด้านล่างนะครับถ้าเราพิมพ์ถูกนะครับผมพิมพ์ครบทุกตัวตามที่ผมบอกนะครับแล้วกดส่งไปนะครับจะมีลิงก์ซองเปา True Money Wallet ส่งกลับมานะครับง่ายๆแค่นี้นะครับผมสำหรับวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับผมกับไลน์ตัวนี้นั่นเองนะครับก็นะครับผมที่สำคัญก็คือดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับผม แล้ว keyword นะครับผมก็จะเปลี่ยนใหม่ทุก อี พี ด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องติดตามนะครับผมตอนต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมวิธีการรับเงินฟรีกันเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาพิมพ์ช่องนี้นะครับทุกคนที่ช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับพิมพ์ตามผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนบอก keyword เองนะครับก็ต้องพิมพ์ให้ถูกให้ครบทุกตัวด้วยนะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับใครที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ไวๆก็จะได้รับเงินฟรีไปเลยนั่นเองนะครับก็กดติดตามไว้นะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดเงินฟรีแบบนี้นะครับพิมพ์ตามนี้นะครับ B N X สาม สาม แค่นี้นะครับทุกคนกดส่งไปนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีลิงก์ซองเปา True Money Wallet ตรงนี้นะครับผมส่งกลับมาแล้วนะครับรีบนะครับผมกดเข้าไปที่ลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะครับผมเพื่อรับเงินฟรีเลยนะครับนี่นะครับมันจะเป็นซองเปา True Money Wallet นะครับเราก็กรอกเบอร์ True Money ของเราไปตรงนี้แล้วก็กดรับซองไปเลยนะครับทุกคนง่ายๆเลยนะครับผมแค่นี้ก็ได้รับเงินฟรีแล้วนะครับก็นะครับผมอย่าลืมติดตามช่องใหม่ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกซองเปา True Money Wallet ฟรีให้กับทุกคนตลอดทุกวันเลยนั่นเองนะครับ ที่สำคัญนะครับกดไลค์ให้ถึงสามสิบไลค์นะครับมีอีกซองเปาด้วยนะครับทุกคนก็คือซองที่สองนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นี่เองนะครับทุกคนใครที่ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมีแจกอีกทุกวันเลยนะครับทุกคนกดติดตามไปด้วยนะครับ